สวัสดีครับวันนี้เราจะมาต่อสู้กับนักปืนหนึ่งเดียวของโลก จะมาสู้กับม้า ตอนนี้ นักปืนยังมีชีวิตอยู่ เขาคือปืนอันดับโลกไม่เคยมีใครชนะได้ แต่ตอนนี้ม้าชนะแล้ว คราวนี้ผู้ท้าชิงคนต่อไปคือนักดาบ ผู้ผู้มีเพื่อน อันนี้มีเพื่อนด้วยนะครับ เขามีเพื่อนประมาณแค่ไม่กี่คน เขามีเพื่อนแค่ไม่กี่คนเองครับ นี่เขามีเพื่อนแค่สามคน ตอนนี้เขาเป็นผู้รอบตัดชิงชิง ระดับโลก สู้กับม้า ม้า คราวนี้ต้องต่อสู้กับ นักสู้ปืนมือฉมัง ที่ร่วมมือกับ ปืนธรรมดา นักสู้ปืน เราจะมาลองใหม่ในการใช้แค่นักสู้ปืนคนเดียว ม้าตายทุกตัวตายหมด ผู้เข้าชิงใต้ตายไปแล้ว ตานี้เป็นผู้เข้าชิงคนต่อไป นักขวานชาวบ้านธรรมดา ผู้แข็งแกร่ง ทนตะทานอย่างหินผา ดาเมจอันรุนแรง ได้ชนะนักปืนแล้ว ต่อไปเป็นไวกิ้ง อันนี้ยุคโบราณโบราณ จะมาต่อสู้กับคนสุดโหด สรุปใครชนะใครแพ้ ลองใหม่ครับ นี่โจมตีโคตรรัวไวกิ้งชนะครับ ต้องเอาไวกิ้งออก เดี๋ยวก็ต้องนักธนูคนต่อมา ไวกิ้งยังไม่ตายครับ อาจจะเป็นผู้ท้าชิง ผู้ท้าชิงในรอบนี้ผู้ที่ยิ่งใหญ่ อย่างนักดาบ ที่ร่วมมือกับนักธนู แล้วก็นักดาบอีก ประเภทหนึ่ง มีทุกประเภท ยังยังครับ ตัวนี้ธนูตอนนี้รีโหลดได้แล้ว ตอนนี้จะยิงเขาตายไหมครับ ตาย ตอนนี้เขาโกรธมากก็เลยเรียกลูกน้องมา หนึ่งคนครับ เขาบอกว่าคราวนี้ชนะไม่ได้หรอก ตอนนี้ได้ต่อสู้ลูกน้องตายก่อนคนแรกเลยครับ และตอนนี้นักขวาน ไวกิ้งได้โจมตีใส่อัดหน้านินจารัวๆจนตาย และตอนนี้นักรบได้ตายเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เหลือแค่นักธนู นักธนูจะยิงทันหรือไม่ นักธนูยิงไม่ทัน ตอนนี้การต่อสู้จะเขาบอกว่าจะมีการต่อสู้ท้าชิงครั้งสุดท้ายอย่างนากับกับยมทูต มาสู้กับเหล่านี้ ยมทูตสู้ไม่ได้ นักขวานจะตาย เขาใช้วิชาหลบ
น้ำหนักดีสูงสุดก็
คราวนี้อันนี้รอบชิงครั้งสุดท้ายจริงๆ นักดาบ ประมาณ หกสิบ คน วี เอส กับผู้เข้ารอบทั้งหมดในรอบนี้ คราวนี้ได้เริ่มแล้วครับ ตอนนี้ผู้เข้ารอบมีเป็นมหาศาล ต่อสู้อย่างดุเดือด ตอนนี้เริ่มมีฝั่งอัศวินเริ่มตายแล้ว ตอนนี้ได้แกว่งดาบแล้วครับ ชาวบ้าน ตอนนี้ม้าล้มแล้วครับ ม้าเขาล้ม อัศวินจะทำไง อัศวินอาจจะสู้ไม่ไหวครับ ตอนนี้อัศวินล้มหนึ่งคนแล้วครับ ตอนนี้นักรบกำลังต่อสู้กับกับกับไวกิ้งและก็นักรบหอกมืดนะครับ ตอนนี้นักแม่นปืนทั้งสามคนต่อสู้อย่างดุเดือด นักวางระเบิดก็ต่อสู้กัน ตอนนี้เหลือกันแค่ไม่กี่นายแล้วครับ ตอนนี้นักธนูยิงพลาด เดี๋ยวนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับ ไม่ใช่จุดเปลี่ยน หรืออาจจะใช่ เพราะว่าเริ่มมีคนตายแล้ว ตอนนี้อัศวินเหลือน้อยแล้วครับ คราวนี้คนที่ชนะก็คือผู้เข้ารอบอับตายแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ บาย